เมื่อมี เอฟ ซี หลายคนทักมาถามผมว่าพี่ครับช่วยสอนสูตรอยู่ให้ถึง หนึ่งพัน วันให้ผมหน่อยเพราะงั้นแล้วสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนสูตรประจำตัวของผมครับว่าอยู่ยังไงให้ถึง หนึ่งพัน วันนะฮะและมีโอกาสไปถึง หนึ่งแสน วันได้เลยนะฮะจะทำอย่างไรมารับชมกันเลยครับ นินจา ไซบอร์ก นักวางเพลิง และอาชีพทุกอาชีพใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่าใครสนใจรหัสอาชีพ map นี้ v4 Shop มีบริการรหัสใน map นี้ทุกอาชีพ และยังมีบริการรับฟาร์มเพชร รับฟาร์มวัน บริการกด game pass นอกจากนี้ยังมีบริการ map อื่น เช่น map Blox Fruits Grow a Garden Dead Rails ใครสนใจ อย่าลืม v4 Shop ว้าว อีก แปด ชั่วโมงจะอัปเดต เฮ้ เอาละครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะมีน้องๆขอมาในช่วงไลฟ์สดนะครับอยากให้ผมทำคลิปสูตรพี่อั๋นนะพี่อั๋นอยู่ได้ยังไงถึง หนึ่งพัน วันอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ผมทำคลิปสูตรให้ไงเออ <laughs> ซึ่งผมว่าสูตรเนี่ยมันก็จะน่าจะไม่ต่างจากคนอื่นมั้ง และก็ไม่แน่ใจนะว่ามีช่องอื่นเขาสอนแนวๆนี้ไปหรือยังนะฮะแต่ได้ครับเพราะงั้นแล้วคลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนสูตรสไตล์ผมแล้วกันว่าผมเล่นยังไงให้ถึง หนึ่งพันหกร้อย วันนะฮะและมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย วันนะไปมากกว่านี้ก็ได้ครับไปถึงแสนวันยังได้เลยนะฮะเพราะงั้นแล้วผมจะมาสอนสูตร เอ เอฟ เค ครับให้ถึง หนึ่งแสน วันนะฮะในคลิปนี้นะฮะโอเคไปรับชมคลิปกันเลยครับ มาอันดับแรกครับเข้าห้องมาแล้วนะฮะเราต้องตามหาถ่านหินก่อนเลยครับนี่ถ่านหินต่อมาตัดต้นไม้นะครับต้นไม้เนี่ยเราตัดแค่ตอนไฟยังไม่อัพพอนะโอเคตัดต้นไม้แค่กองไฟยังไม่อัพพอ เก็บเก็บ อือหือ โอเคเก็บ ลากมาลากมาใส่กองไฟ ปึ๊บ โอเคกองไฟอัพเป็นเลเวลสองแล้วต่อมาก็ตัดต้นไม้อีกสักครั้งหนึ่งครับก่อนที่เราจะเริ่มฟาร์มของกันเลยนะฮะ เก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเอามาใส่เครื่องครับ จากนั้นครับแผนที่ก่อนเลยนะฮะจำเป็นมากแผนที่อันดับแรกนะฮะแล้วก็วางเลยครับปึ๊บ จากนี้นะฮะเราไม่ต้องตัดไม้แล้วนะครับเดี๋ยวไม้เนี่ยค่อยตัดหลังจากที่เราอัพกองไฟครับการอัพกองไฟของผมนะฮะผมต้องไปตามหาถ่านหินตาม map ครับจะได้รวดเร็วนะฮะเพราะว่าถ่านหินเนี่ยมันทำให้กองไฟอัพเร็วกว่าเรามาเดินตัดไม้ครับอืมไปหาถ่านหินกัน ถ่านหินอยู่ตรงไหนนะ ไอ้พวกหมาป่าไม่ต้องไปสนใจนะฮะปล่อยมันวิ่งตามเราไป ในหลุมศพเนี่ยจะมีถ่านหินตลอดเก็บตามหลุมศพเลยอ่าตรงนี้ก็มีเก็บมา ในบ้านมีหรือเปล่า ในบ้านมีอยู่เห็นละ ปึ๊บ ถือดาบ ฟันจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอเค ได้ถ่านหินมาแล้วมาเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องสมบัติด้วยอ่าถ่านหินก็มีเปิดกล่องสมบัติเนี่ยเรามีโอกาสได้ถุงดีหรือไม่ก็ขวานดีนะฮะช่วงแรกเลยเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราเปิดกล่องสมบัติเรามีโอกาสได้ง่ายกว่าที่เราจะไปล่าหมาป่าหรือล่าเท้ากระต่ายนะฮะโอ้โหแต่ได้ปืนยังไม่คิดว่าจะได้ช่วงแรกนะ นี่ไงถ่านหินก้อนที่ห้าเก็บมาปุ๊บและวิ่งไปอัพกองไฟเลยครับ อัพกองไฟ โอเคกองไฟเลเวลสามแล้ว อ่ะเจอถ่านหินเก็บ เจอกล่องสมบัติเปิด ได้ไฟฉาย <laughs> อุตส่าห์คาดหวังว่าจะได้ขวานดีซะหน่อยโอเคมืดแล้วคืนแรกไม่เป็นไรครับไม่น่ากลัวเดี๋ยวเราช่วยเด็กเลยนะฮะ โอเคล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ล่วงสามล่วงสี่ ล่วงห้า เข้าไปช่วยเด็กตั้งแต่วันแรกเลยเปิดกล่องก่อน ได้เลยเอ่ยได้ขวานดีเห็นไหม อ่ะเก็บมาอุ้ยติดแล้วเราก็เอาเด็กกลับไปที่บ้านเลย อ่ะปล่อยเด็กเลย เนื่องด้วยว่าเราเปิดกล่องสมบัติแล้วเราไม่ได้ถุงดีนะฮะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องล่ากระต่ายก่อนครับเพื่อที่จะแลกนะฮะเพราะว่าเช้านี้เนี่ยวันที่สองเนี่ยพ่อค้าขนสัตว์จะมา ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่ได้อ่ะกระต่ายปึ๊บปึ๊บ โอ้โหไม่ได้อีกละ เห็นไหมโอกาสเปิดเนี่ยตามกล่องสมบัติเนี่ยยังได้ง่ายกว่าเลยนะฮะมามามาแลกแลกแลก โอ้โหไม่ได้ ผมจะหาเท้ากระต่ายมาแลกครับ drop ให้ผมหน่อยเถอะ โอ้โหไม่ drop เลย ไม่ drop เลย drop อย่างยาก บางทีก็ง่ายบางทีก็ยากนะผมบอกเลยไอ้เท้ากระต่ายเนี่ย โอเคได้แล้ว เสียเวลาไปเยอะมากท่านผู้ชม ตีไปกี่ตัวเนี่ยโอเคถุงดีมาจากนั้นเราวิ่งหาเชื้อเพลิงต่อเลยครับ เจอไม้เก็บไม้มา เจอเหล็กก็เก็บเหล็กโอ้โหไม่เจอเชื้อเพลิงเลยอะเจอแค่เหล็ก มืดซะแล้วเอาแค่นี้ก่อนละกันมาเหล็กใส่เครื่อง ถ่านหินสองก้อนอัพต่อปึ๊บปึ๊บ โอเคเป็นระดับสี่อยู่นะครับ เอ้าผมเจอที่ซ่อนเด็กครับมาที่ซ่อนเด็กที่สอง งั้นเราก็ช่วยเลยนะฮะโอ้เกือบตุยอ่ะดีหน่อยที่ผมเป็นนินจาไงผมก็เลยช่วยเด็กเร็วนะฮะ อ่าฮะ ปัง โอ้โหไม่โดนเสียเสียคุณนายทิ้งเลยโหเอ้ย โอ้โห อ่าฮะ ปึ๊บ ลงไปช่วยเด็กคนที่สองเลยครับ เก็บมาเปิดกล่องสมบัติเผื่อได้ของดี โอ้ได้เชื้อเพลิงด้วย ไป เจอถ่านหินอีกเก็บมา ปล่อยเด็กคนที่สอง ส่วนพวกเหล็กที่เก็บมาพวกนี้ก็ยัดเข้าเครื่อง เห็นไหมเราช่วยเด็กอย่างรวดเร็วครับ ว้าว โอเคเต็มสิบห้าโอ้โหเจออีกแล้วอ่ะเดี๋ยวทิ้งน็อตก่อน ปึ๊บปึ๊บ แล้วคืนนี้พวกลัทธิมาบุกด้วยไง ได้มันกันแล้ว โอ้โหไม่เต็มอ่ะเต็มอยู่โอเค เหลือแค่ขั้นเดียวครับ เหล็กใส่ตรงนี้เลย มาพวกลัทธิมาเลย ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว มาเลยครับ เล่นคนเดียวมันก็จะง่ายหน่อยนะสู้กับพวกลัทธิเนี่ย มา มา มาดิครับ มาดิครับโอ้โหตุยอีกเฮ้ยนี่แน่ตุยยากตุยเย็นจริงๆ ว้าวถุงยักษ์เก็บมาเลย ว้ายมืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วจ้า มายัดกองไฟต่อปึ๊บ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 โอ้โห เราได้เชื้อเพลิงมันน้อยอ่ะรอบเนี้ย ดูรอเช้าก่อน ดูรอเช้าก่อน เด็กคนที่สามอยู่ไหนโอเคทางนี้เลยเดี๋ยวเช้านี้นะฮะเราไปช่วยเด็กคนที่สามกันครับ ได้ยินเสียงเด็กละ แถวนี้แน่นอนเอาหิวโอ้ตายลืมลืมทำอาหาร ต้องช่วยอย่างรวดเร็วครับเพราะว่าตอนนี้ผมหิวข้าว เอ้า เอ้าเห็นทางเข้าแต่ไม่เห็นหมีอ๋อคือกองไฟยังเปิด <laughs> โอ้โห กองไฟยังอัพไม่เต็มอ่ะต้องอัพกองไฟให้เต็มก่อนถึงจะช่วยได้นะฮะ โอเคกองไฟเต็มสักทีโอเคเดี๋ยวรอเช้านี้นะฮะเราจะไปช่วยเด็กเลยครับโอ้โหล่อมาวันที่สามสิบเจ็ดเลยท่านผู้ชมครับ เฮ้ยไปเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันนะฮะให้ได้นะฮะ มาเดี๋ยวยิงเรียงตัวเลย มา มา โอ้ยช้าคุณนายดีกว่า <laughs> ช้าเกิน โอเคล่วงเก็บเศษเนื้อด้วยจะกลับไปทำอาหาร ปึ้งโอ้โหได้ไรเฟิล คือในขณะที่เรากำลังอัพกองไฟเนี่ยผมได้ขวานแดงมาแล้วนะได้มาด้วยความบังเอิญนะฮะอ่ะปล่อยเด็ก อุ้ย ไปเลยไอ้หนู ปึ๊ก นี่นะ วิ่งมา <laughs> เออเออนั่นแหละเออนั่นแหละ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 ฮะนั่นแหละฮะ โอเค โอเคเจอที่ซ่อนเด็กคนสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหแล้วเยอะมาก ต้องใช้คุณนายเลยอะตรงเนี้ย หืม เยอะมากเยอะมากเยอะมาก คุณนายหมดก็ไม่ตุยหมดน่ะเออ นี่ขนาดคุณนายหมดแล้วนะเนี่ย โอเค โอ้ นี่ขนาดคุณนายหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรครับอาชีพเราเปิดได้คุณอู้กล่องแดงขอเกาะไม่เกาะก็เลื่อยสองอย่างนี่แหละโล่อย่ามาชนะโล่อย่ามา โอเคโล่มันมาแล้วทำไงได้ ไปเลยไอ้หนู อ้าหนังหมี กะว่าจะเอามาแลกกล่องเงินซะหน่อยโถเอ้ย วันที่หนึ่งร้อยแล้ว สวัสดีโก้จับมือกันหน่อยเร็ว ได้เลยจับมือกันครับผมเย้จับมือกัน เราไปกับนายด้วยไปด้วยกันโอขี่หลังเลยขี่หลังไปด้วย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 อ้าว เอาเราไปด้วยดิโหนายไม่เอาเราไปด้วยอะเพื่อน <laughs> นายไม่เอาเราไปด้วยอะโอ้ อะไรเนี่ย <laughs> โอเคมาสร้างกำแพงต่อ เอาล่ะท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้เราก็เดินทางมาถึงวันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะฮะและตอนนี้เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้แล้วครับอือฮึเราก็อยู่แค่ในบ้านครับเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะกองไฟก็เลเวลตันกำแพงเสร็จแล้วนะครับผมตรงนี้เป็นบ่อปลานะฮะเรามาตกปลาได้นะฮะก็ทำกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะฮะถ้าจะออกก็ตรงนี้แต่ไม่ต้องออกแล้วนะเพราะว่าเราจะขังตัวไว้ในนี้แล้วนะฮะข้างนอกก็เป็นพวกลัทธิครับที่ไม่สามารถเข้ามาด้านในได้ครับเมื่อเราปิดบ้านมิดชิดนะฮะพวกลัทธิเนี่ยต่อให้มันมามันก็จะเข้ามาในบ้านเราไม่ได้ครับมันก็จะยืนนิ่งๆแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันหาทางเข้าไม่ได้นะฮะเราก็แค่อยู่แค่นี้เลยนะฮะอาหารเครื่องทำอัตโนมัติก็เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนเชื้อเพลิงนะครับเราก็รอให้นี่แปลงผักเรานะฮะเกิดเราก็เอาเชื้อเพลิงมาใส่ตรงนี้หรือไม่ก็ตกปลาครับ ตกปลาก็ได้เหมือนกันนะฮะ เอ้าเดน็อต อ่าเราก็สามารถเอาปลามาเป็นเชื้อเพลิงได้เหมือนกันใส่ปุ๊บ อ่าประมาณนี้ครับผมเพราะงั้นแล้วเนี่ยเราไม่ต้องออกเลยนะฮะอาหารมีพร้อมครับตกปลากินก็ได้กินจากแปลงผักก็ได้แปลงผักเห็นอันเดียวแบบนี้ผมวางซ้อนกันนะครับผมวางซ้อนกันนะคือถ้ามันออกลูกออกผลมาเนี่ยคือมีเต็มเลยนะตรงนี้ฮะแล้วเราก็เอามายัดใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมเออจากนี้ไปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความอดทนของเราแล้วครับเพราะว่าเตียงเราครับครบทั้งสี่แล้วเด็กเราช่วยครบทั้งสี่คนนะฮะที่เหลือก็แค่ความอดทนของเราครับว่าเราจะอยู่ได้กี่วันนะฮะเออถ้าเราเหนื่อยเราท้อเราออกเราก็ได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่เรื่อยๆนะฮะหาเก็บอะไรกินไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มของที่อยู่ในบ้านของเราที่เราทำไว้เรื่อยๆนะฮะอยู่ไปเรื่อยๆไม่ยอมออกนะฮะ หนึ่งแสนวันยังไงก็ถึงครับอืมแต่คลิปนี้ผมไม่เล่นให้ถึงหรอกนะเพราะว่าผมเนี่ยแค่พันวันผมก็เหนื่อยแล้วนะฮะเออก็ขังตัวเองไว้แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครอยากอยู่ถึง หนึ่งแสนวันก็สูตรนี้แหละครับถึงแน่นอนฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้คงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ